อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Toilet Tower Defense ทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็ไม่ใช่ challenge จากทางบ้านแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็น challenge เปิดกระโดดพุย เปิดเกลืออีสปรัตนั่นเองนะครับผม แน่นอนว่าผมเนี่ยก็จะไปไล่ซื้อกล้องบันนี้บักบักมานะครับผมจริงๆแล้วมันเป็นอีเวนต์ไข่มันไม่ใช่แบบ น่าจะเปิดเป็นไข่เป็นลูกอะไรอย่างงี้นะครับผมและนี่ก็คือ กล่องไข่เอ้ยเราต้องบอกว่ากล่อง rabbit เดนะฮะและนี่คือกล่อง rabbit ประมาณห้าร้อยยี่สิบสี่กล่องนะครับผม ผมจะเปิดแบบโคตรรัวเปิดจนหมดแบบไม่ต้องเร่งเวลาเลยนะผมอาจจะเปิดแบบไวมากนะครับผมไม่รู้ว่าไวขนาดไหนแต่ห้าร้อยกว่ากล่องนี้ผมคิดว่ามันอาจจะเปิดได้ไวนะครับแต่เรามาดูกันก่อนนะครับว่า เฮ้ยมันก็มีคนเปิดเกลือต่อหน้ามันก็ มันมันก็เกลือนะฮะแต่ว่าใน challenge นะครับผม Easter Event เนี่ย นะครับมีตัวละครที่ ผมคิดว่ามันมันมันออกง่ายหรือเปล่านะฮะใครยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่ามันออกง่ายหรือมันออกยากกันแน่นะครับเพราะว่าผมดูจากลักษณะตัวละครนะครับผม Godly Mythic เนี่ยมันก็มี สามแสน ตัวกันแล้วนะฮะหรือว่าจะเป็น Legendary นะครับก็เยอะมากๆนะฮะ และ Godly เนี่ยก็คือเป็นหมื่นแล้วนะครับมันเยอะนะ ก็ไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์การออกนะครับมันอาจจะเป็นแบบ Godly ในกล่องของขวัญในอีเวนต์ อีเวนต์ปีใหม่หรือเปล่านะฮะหรือ ผมอาจจะ เปิด แล้วก็ไม่ออกเลยอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่ห้าร้อยกว่ากล่องเนี่ย ห้าร้อยเลยนะมันต้องออกสักตัวดิครับใช่ไหมหรือหรือหรือเปล่านะครับหรือไม่ออกเลยหรือว่าออกนะฮะห้าร้อย ยี่สิบสี่กล่องนะครับท่านผู้ชม ไม่ออกเลยเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากๆนะครับแต่ถ้าไม่ออกเลยนะครับมันก็ถือว่า ผมน่ะเกลือมากๆนะครับก็ลองคอมเมนต์เดากันได้นะครับว่า ห้าร้อย ยี่สิบสี่กล่องนี้จะออก Godly นะครับสักตัวหรือเปล่านะครับนี่ใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับสปิเกอร์แมนนะฮะใส่ไปเพื่อทำให้เรารู้ว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่สุดซิงจิงกาเบลนะฮะไปเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ
สนับสนุนโดย EditMeis Shop บริการรอบนี้นะครับ จะเป็นบริการสุดตึงของบริการกด game pass นะฮะ เราจะมาเน้นด้านบริการของการกด game pass เป็นสัดส่วนใหญ่ก่อนนะครับผมในรอบนี้ เรามาดูกันนะฮะ บริการกด game pass นะแล้วก็เราจะเน้นทางฝั่งของ Bloxfruits นะครับ บอกคำเดียวว่าผลแน่นๆ คูณสามคูณแปดอะไรมีให้หมดเลยนะฮะ กับบริการกด game pass เกมอื่นๆก็มีด้วยเหมือนกันครับผมสำหรับไลฟ์ map กันเลยทีเดียวจนบอกว่าเลื่อนลงมาได้แบบเกลื่อนตากันเลยทีเดียวฮะ อลังการมากๆ บอกคำเดียวนะครับ ถ้าใครเล่น map ไหนอยู่เนี่ยก็สามารถอุดหนุน game pass เขาได้นะครับ โอ้มียันเบสบอลกันเลยทีเดียวฮะโคตรตึง บอกคำเดียวครับ game pass เขาจุกๆจริงๆฮะ และก็ตัดมาครับผมกับบริการรับฟาร์มของเขานะครับ บริการรับฟาร์มของเขาก็ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว บอกคำเดียวนะฮะว่ามีทางฝั่งของ Blox Fruits Allstar และ Toilet Tower Defense อีกด้วยครับ แต่ว่าทางฝั่งของ Allstar นะครับก็มีบริการอันครบเครื่องตึงๆกันเลยทีเดียวครับ ยันหอคอย ร้อย ชั้นนะครับน้องๆ บอกคำเดียวว่ารับฟาร์มเวลหา โอ อาร์ บี ตำแหน่งตัวละคร หรือฟาร์มตัวละครลง rate มีให้หมดเลยนะฮะ และบริการต่อไปนะครับยิ่งกว่ามีให้หมดนั่นก็คือจำหน่ายตัวละคร Toilet Tower Defense นะครับ กับบริการนี้มีตัวใหม่ๆที่เข้ามาแบบจุใจกันเลยทีเดียวครับ โอ้โห ตัวใหม่ที่เข้ามาเรื่อยๆเลย ต้องติดตามตลอดเลยนะเนี่ย และบริการฟาร์มของทาง Blox Fruits ครับผม บอกคำเดียวว่าหนักแน่นจริงๆฮะทางฝั่งของ Blox Fruits แบบเยอะมากๆนะครับ มีแทบจะทุกฟาร์มในเกมแล้วก็ว่าได้ครับ ยังไงก็ลองเลื่อนกันมาหาดูก็ได้นะฮะ บอกคำเดียวว่าเยอะมากๆนะครับ EditMeis Shop ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยครับผม โคตรตึงเออ
ก็ตัดมาแล้วนะครับกับการเปิดกล่องแบบโปรยปลาย มันนี่บลักทวีนี่มันกล่องบัดดี้สุดตึง exclusive นะฮะ แล้วก็โปรยเกลือกันไปแบบกลางตะการตาท้องฟ้าตารางนะครับผม โอ้โห โคตรตึงนะฮะ ไม่ได้เจียอะไร <laughs> ไม่ได้เจียอะไรเลยนะครับ ผมว่าทำการไล่เปิดไปเรื่อยๆนะครับบอกคำเดียวว่ามีลุ้นจนเย้ยวเหนียวกันเลยทีเดียว ขอ mythic สักตัวก็ยังดีนะครับท่านผู้ชม อ่าฮะเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรใน อี พี นี้ เราจะขาดทุน หรือว่าเราจะกำไรกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Legendary นะครับ กับ Epic ที่จะออกมานะฮะ ก็คือ โอ้โห เกลือล้วนๆเลยครับผม ไม่เป็นไรครับ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการเปิดเกลือนะครับ เรายังเปิดอีก เออ หลายกล่องนะครับ เฮ้ย ตัวอะไรวะนะตัวใหญ่ๆเออเฮ้อ ตัวใหญ่ๆนี่คือ Legend เหรอ โอ้ย เอ้ย โอ้โห การหายใจ อุตส่าห์แบบเพ่งสมาธิไปที่กล่องนะครับ สะกดจิตกล่องให้แบบให้ big ขึ้นอะไรเงี้ย แล้วเราก็โปรยไปเลยครับ แบบรวดเร็วนะฮะ เราจะเน้นจบแบบรวดเร็วและทันใจสุดๆนะครับ จนหลายคนนั้นบอกว่า ว้าว เกลือ <laughs> เยี่ยฟาร์มแทบตายนะ คนฟาร์มนี่คือแบบ ฟาร์มแทบตาเหลือกนะครับ แต่ไม่มีอะไรออกมาเลยนี่คือแบบร้องไห้นะ ร้องไห้จริงๆ เฮ้ย เฮ้ย แดงสักตัวยังไม่เห็นเลย เอ้ย เห็นแล้ว <laughs> อุตส่าห์เห็น ดีใจไหม ถ้าได้แดงมาแดงมีสามแสนแล้วเลยนะครับ แดงเยอะมากนะครับ เราจะดีใจดีไหมเนี่ย ไม่น่าดี <laughs> ไม่น่าดีใจนะครับสำหรับแดง โอ้โห แดงอีกแล้ว โอ้ เอาเรื่อง แต่ขอม่วงๆสักตัวได้ไหม อยากเห็นกอรี่อ่ะ กอรี่ตึงๆอ่ะ กอรี่สักห้าตัวนะ เราจะไปทำคลิปต่อยอดนะ แบบโคตรทีมกอรี่อะไรเงี้ยนะฮะ แต่ดูจากลักษณะแล้วเนี่ย ก็อาจจะ เอ่อ เกลือนะครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มันเกลือยับจริง mythic ไปแล้วครับ หรือว่า godly กำลังจะมานะฮะนี่ไม่ช้าหรือเปล่าหรือคิดเอง โอ้อะไรกันเนี่ย ยังไม่เห็นครับ ยังไม่เห็นแม้แต่เงาตอนนี้นะครับ เราก็เปิดไปก่อนครับ ใจเย็นๆครับ ใจเย็นนะฮะ เราก็ไม่รู้ว่ากล่องลดไปกี่กล่องครับ เพราะว่าจำนวนในนี้มันก็เท่าเดิม เพราะว่ามันก็สับมาเป็นตัวละครนะครับ mythic มาอีกแล้ว แล้วก็ใช้โปรยเกลือเต็มท้องทะเลไปเรื่อยๆนะครับ นี่ทะเลพ่อมึง <laughs> นี่แหละสายตามึงเห็นยังไงเป็นทะเลนะเฮ้ย เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยครับ โอ้โห <laughs> เชี่ยเกลือจังเฮ้ย นี่เปิดไปกี่กล่องแล้ววะเนี่ย ผมว่าน่าจะหลายร้อยแล้วฮะ แต่ว่า godly ยังไม่โผล่มาเลยนะครับ โอ้โห เอาจริงดิ นะฮะ godly อยู่ไหน godly จ๋า godly ยังไม่มาเลยนะครับท่านผู้ชม เจ็บจี๊ดหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว โอ้โห ผมว่าเอาตังค์ซื้อกล่องเนี่ยไปซื้อ godly มาเป็นตัว ผมว่าน่าจะ น่าจะดีกว่านี้นะครับ อย่าลงทุนกับเกลือเกมนี้เป็นอันขาด ถ้าคุณดวงไม่มั่นใจพอ <laughs> ผมว่ายับว่ะ ผมว่ายับแน่ๆ ไม่มา ไม่มาเลยนะครับ ยังไม่เห็น godly แม้แต่เงา บ้าไปแล้ว แล้วก็มีคำอวยพรนะครับ อันสุดตึงที่ทำให้เราซาบซึ้งจนน้ำตาไหลนะฮะ เกลือครับคำอวยพรที่ดีมากๆอ๋อให้ตายเถอะ <laughs> นี่คำอวยพรใช่ไหมเนี่ย ดูดิครับตอนนี้พอวิ่งเปิดไปแล้วเนี่ย ก็ยังไม่เห็นหน้าตาของ godly แม้แต่ตัวเดียว เอาเรื่อง เอาเรื่องก็เคลียร์แล้ว เออเกลือล้วนๆเลย ผมวิ่งเปิดเกลือไปทุกอนุบริเวณของ map นะครับผม ขอ mythic รัวๆก็ได้นะ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มี godly แต่รู้สึกว่า godly ไม่ออกเลยว่ะ เฮ้ยห้าร้อยกว่ากล่อง godly ไม่ออกนะครับ ถ้าเปิดกี่กล่อง godly ถึงจะออก ถามจริง แล้วมันมีเป็นหมื่นตัวเลยนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย หมดแล้ว เฮ้ย เปิดมาเกือบห้าร้อยแล้ว โอ้โห ยังไม่เห็น godly เลยนะฮะ สักตัวยังไม่เห็นเลยตอนนี้ กล่องใหญ่ โอ้โห เจ็บจี๊ดนะครับ เหลือสามกล่องสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม อ้าวเป็นไปได้ยังไงนี้ห้าร้อยกล่องครับ ไม่ออกสักตัวครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบ ถามจริง โอ้โห ดูฮะ ตอนนี้ครับ ถึงกันร้องไห้กันเลยทีเดียว ไม่ออกครับ ท่านผู้ชม และผมจะเอา นะฮะ ผมจะเอาโค้ดเกลือในเนี้ย ไปต่อยอดยังไงต่อล่ะครับเนี่ย โอ้โห เออหรือว่าจะขาย mythic Bunny หมดคลังไปเลยว่าเราจะได้เท่าไหร่นะโอ้มันมีน้อยอยู่ดีแหละ epic โคตรเยอะนะฮะ ดูดิฮะ epic เยอะขนาดนี้นะครับจะขายยังไง <laughs> บาทหนึ่งจะมีคนซื้อไหมเนี่ย นี่มัน mythic เกลือนะฮะ สุดตึงนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เห็นแล้วเกือบน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวฮะ เอาเรื่องนะครับ ได้แต่ mythic มา godly ไม่เจอสักตัวนะครับ อ๋อผมไม่อยากจะนับ mythic เลยนะเพราะว่ามันกากนะครับกากหรือเปล่าวะไอ้เชี่ยมีสามร้อย สามหมื่นเจ็ดนะ สามร้อยคืออะไรสามหมื่นเจ็ดนะครับตอนนี้ผมเปิดเกลือไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะฮะกดไปก่อนเฮ้ยงั้นเปิดเลยไปได้อ๋อมัน complete ห้าสิบแล้วนะฮะ ถ้าเปิดไปเรื่อยนี่ น่าจะมีเป็นแสนแต้มนะฮะจังหวะนี้ เราก็มาเปิดกล่องกันต่อนะครับกล่องก็คือกล่องที่มันอยู่ใน pass ตรงเนี้ย เรามาดูว่า จะดีขนาดไหนนะครับกล่อง pass <laughs> ต้องมานั่งเปิดกล่อง pass กันแล้วว่าเออ ก็คิดดูนะฮะกล่อง pass อีกสามกล่องครับเรามาดูกัน godly สักหน่อยไหมพี่ พี่ก็ห้าร้อยกว่าแล้วนะพี่ ไม่ออกเลยนะฮะ โอ้โห คำเตือนจากนะฮะจิมมิ่งคุมเกมมิ่งนะครับผม บอกคำเดียวว่าอย่าหาเปิดนะครับถ้าซื้อซื้อตัวมาเหอะ นะอย่าอย่าหาซื้อกล้องนะครับ <laughs> ถ้าราคากล้องทั้งหมดเนี่ยผมน่าจะได้ godly สิบตัวแล้วนะครับผม โอ้โห ว้าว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 ขาดทุนขาดทุน ขาดทุนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ mythic โคตรถูกเพราะว่า มันมีสามแสนตัวแล้วครับน้องๆ อือหือเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่ามาห้าทีม mythic Bunny บักบัก จะโหดขนาดไหน หรือว่าจะโคตรกากขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะตึงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งอ่ะตอนนี้คือ โอ้ฝั่งนี้คือน่าเปิดเหมือนกันนะ แต่ว่าผมคิดว่าแลกเป็นตัว buff ระยะน่าจะคุ้มกว่านะครับที่จะมาเปิดถลุงกล้องนะคือแบบ โคตรกากนะครับ โอ้โหกากจัด ประหลัดบอกกันเลยทีเดียวเฮ้ยโคตรเกลือเกลือเกินเกลือแกงเออ